มาตอนนี้เราก็อยู่กับ <laughs> knyawmupoeแล้วนะครับผมนี่ยูทูบเบอร์ชื่อดังคนหนึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูว่าเราจะทำอะไรกินกันแล้วมีกิจกรรมอะไรบ้างเดี๋ยวเราจะไปเตรียมของนะครับผมจะทำอะไรดี
โอเค
มา
อยากกินผัดไทย
เอ๊ะ <laughs> พูดขนาดนี้เลยนะ
<laughs>
<laughs> ไม่ต้องเตรียม โอเคเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันนะครับผมไปเตรียมอุปกรณ์แล้วก็จะทำ ผัดไทยกินกันนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาฝึกทำผัดไทยกันไปกัน
ไปกันเถอะร้อนมาก
โอเคนะครับผมแล้วเราก็เตรียมอุปกรณ์มาเสร็จแล้วดูอุปกรณ์ของเราก็มีไม่เยอะมี กุ้ยช่ายถั่วงอกแล้วก็
มี
เห็ดโป๊แล้วก็เต้าหู้แล้วก็ไข่แล้วก็เส้นแล้วก็กุ้งแล้วก็ซอสนี่
กุ้ง
signature เลยนะอันนี้ขาดไม่ได้
เหรอ
ซอสนี้ขาดไม่ได้นะครับเดี๋ยว
อันนี้ทำเองเหรอคะ
<laughs> นี่ซื้อมาอีกที
อ่า
มาเดี๋ยวเราจะมาสอน PM แพลฝึกทำผัดไทยกันนะครับผมโอเคก่อนอื่น
นี่อันนี้เปิดได้เลย
เปิดแรงๆเลย
เออ
ใส่น้ำมัน พอดีพอดีไงทอดกุ้งก่อนเดี๋ยวเราจะทอดกุ้งก่อนนะครับ
นี่ไม่เคยทำมาก่อนเลยนะพารา
เดี๋ยวทอดให้สุกก่อน
ต้องทอดเต้าหู้ก่อนหรือว่ากุ้งก่อน
ได้ เต้าหู้ก่อน เมื่อกี้พูดผิด ไม่มันมีหลายวิธี
เมื่อกี้ เมื่อกี้บอกว่าให้ทอดกุ้งก่อน
ไม่มันมีหลายวิธีไงแต่ว่าเราเพราะว่าอันนี้แบบเราแช่ในตู้เย็นมันก็เลยแข็งโป๊กเลย เอาสักนิดนึงเดี๋ยวเราแป๊บนึงเราให้ไฟร้อนๆก่อน
อ่า นี่คือผู้เชี่ยวชาญชำนาญมากเลยนะ
ละลงเลย พอ แป๊บ ทำเริ่มเสร็จแล้วเริ่มตาม ทำไมทำท่าเหมือนกลัว
ทุกคน
โอเคโอเค
ทุกคนอยากรู้ไหมว่าตอนนี้เวลาเท่าไหร่เที่ยง
เป็นใบแล้ว โอเคเอาเลย
มันสุกแล้วเหรอ
มันสุกแล้ว
อืม
โอเค แล้วทุกคนก็หิวกันมาก
ทำไมไฟแรงจัง อ่ะสั่นเลยเหรอพี่
ฮะ
อาบาเนี่ย มาอ้าเดี๋ยว
พอเลือดหนาแหละจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ครับพอแล้ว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 ครับ กดเลยให้มันแดงๆเลย ไม่ร้อนนะ มันก็เลยไม่ลุกเป็นไฟ อย่าซ่านอย่าซ่าน อันนี้ไม่ใช่เอาชีวิตรอดในป่านะ
อย่า
อย่านะ เอาให้มันแตกๆเพราะมันเป็นน้ำแข็งก้อนใหญ่ต้องคล้ายกันเลย เออ
วันนี้มันกุ้งทุกคน
จะเอาจะเปลี่ยนทัพพีใหม่ไหมเอาแบบใหญ่ๆขึ้นไหม เตรียมแพ้ทำแล้วหมดแล้วอ่ะ
แต่ไม่เคยทำผัดไทย ช่วงนี้ก็ฝึกทำอาหารอยู่นะคะทุกคน เพราะว่า
อะไร <laughs> โอเคพอละ เดี๋ยวเราจะลงกับผัดไทยก่อนนะ เอาน้ำมันออกนิดหน่อย
อืม
ใช่ เราจะ ชอบไข่ชอบกินไข่เยอะไหม
ชอบมาก ชอบมาก
งั้นก็ต่อเลยสัก2 ฟอง
เออ
เร็ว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 เริ่มไหม้แล้ว
อืม แล้วก็คนเหรอ
คนทำให้ไข่มันสุกไม่ต้องคนเยอะนะเดี๋ยวพอดีพอดี พอละพอละรอแป๊บนึง ไม่นานไม่นานพอละพอละพอละรอแป๊บนึง
พอแล้วมั้งพี่มันจะไหม้แล้วเนี่ย
มันไม่ไหม้
มันสุกเกินไปแล้ว
มันแรงเฉยๆรอให้ไข่มันสุกก่อน ประมาณ1 กรัมมือแค่นี้นะ
อืม
เฮ้ยพอแล้วพอละ
แล้วก็ไงต่อ
รอให้ไข่มันสุกแป๊บนึงเดี๋ยวมันจะคาว
พี่มันยังไม่สุกเลย
เดี๋ยวมันจะคาว
ฮะ
เดี๋ยวมันจะคาวเชื่อพี่สิเอาเส้นลง
เส้นไหน
นี่เตรียมให้แล้ว1 กรัม
เส้นนี่เขาไม่แช่เหรอทำไมมันแข็ง
คนคนเลย อย่าเถียงพ่อค้าสิ
มันไหม้แล้วพี่ไฟมันแรงเกิน
ไฟมันแรงแบบนี้ โอเคพอ ใส่น้ำหน่อย
อ่า
แล้วก็คนต่อ มันคนแบบ <laughs> อันนี้มากเลย
ยังไงอะ เขาให้คนยังไงอะ
คนประมาณนั้นแหละ รอสักพักให้เส้นมันนุ่ม
อืม
นุ่มหนึบ ดูทรง <laughs> ไม่เป็นไร
ทำไมมันไหม้
ครั้งแรกไม่เป็นไรไม่เป็นไร อะไรคนไปเรื่อยๆเอาให้เส้นมันนุ่มๆเลย มันจะนุ่มๆครั้งแรกก็จะประมาณนี้แหละ
อืม อืม
ยิ่งไฟร้อนๆนะเส้นมันจะนุ่มเร็ว
ไม่ไหม้พอดี้
เอ ย อย่าเถียงสิถ้าเส้นมันยังไม่นุ่มเติมน้ำนิดหน่อย นะเห็นไหม แค่นั้นแหละแต่ว่าไฟไม่ค่อยแรง
ถ้ามันเละล่ะพี่
มันไม่เละ
อ๋อเหรอมันเละไม่ได้
คนให้เข้ากันเยอะๆเลย เอ๊ เฮ้ย PM พรกลับไปเปิดที่บนดอยได้นะ
อืม
ที่ไหนแม่อุสุ
ใช่ค่ะ
หรือที่ไหนแม่ตั้ง <laughs> อย่าต่ำไปกว่านั้นนะ เอาให้นุ่มเลย เห็นไหมเส้นมันจะเริ่มแบบนุ่ม
เขาไม่แยกไข่เหรอ
ก็ตอนแรกมันก็เหมือนจะแย่แต่ว่า <laughs> นั่นแหละครั้งแรกครั้งแรก
อ๋อเหรอ
เออ นุ่มๆเลย ลองจับดูเส้นนุ่มหรือยัง
น่าจะนุ่มแล้วพี่
นุ่มไหมใส่ลงไป อันนี้น้ำซอสนะ signature สำคัญเลยจะอร่อยไม่อร่อยก็ขึ้นอยู่กับน้ำซอสนั่นแหละ เออ
จะบอกว่ามันแข็งมาก
โอเค นะ
พี่เมื่อกี้มันแข็ง
ใส่ เดี๋ยวมันจะเริ่มนุ่มละ ใส่เต้าหู้
เริ่มนุ่มกี่โมง
ใส่เต้าหู้ลงไป
อ่าหมดเลยใช่ไหม
หมดเลย ใส่เต้าหู้
อ้าว
กุ้งนิดหน่อย อันนี้
กุ้งแห้ง
ไม่ต้องใส่เยอะเดี๋ยวมันจะเค็มใส่ถั่วโป๊ะหนึ่งช้อน
ฮะ อืม
คนเลยคนเลย โอ้ซึ่งมันจะเละละ จะอร่อยไม่อร่อยขึ้นอยู่กับพี่เอ็มเขา <laughs> เฮ้ย knyawmupoe
เออ
ไอ้บ้าเอ้ย เดี๋ยวกูต้องไปขึ้นศาลอีกละ
โอเคเสร็จแล้ว
คนให้มันแห้ง เอาใส่ถั่วงอก เร็ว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 ใส่ถั่วงอก ใส่เยอะๆหน่อย ใส่นิดนึงอยู่ที่คนชอบเลยพอละใส่กุ้ยช่ายด้วย กุ้ยช่าย ใส่กุ้ยช่ายด้วย อยู่ที่คนชอบเลยใส่นิดนึงใส่นิดนึง ใส่นิดนึง ลุยเลยลุยเลยลุยเลย กระโดดกระทะเลย
โอ้เสร็จแล้วเหรอ
ประมาณนี้แหละ
เรายังไม่ได้ใส่กุ้งเลยนะพี่
กุ้งใส่ทีหลังไงตกแต่งใช่
โอ้ทำไมมันน่ากินจังเลยทุกคน
เรามาถ่ายใกล้ๆดิมาถ่ายใกล้ๆดิตากล้องอ่ะ
เฮ้ยอันนี้น่ากินอ่ะ
Wow.
เอากระโดดเลยกระโดดเลยกระโดดสักหน่อย
ไม่เป็น
เฮ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เออแต่มันน่ากินนะ
นุ่มหนึบ พอละพอละ
โอ้ยทุกคนน่ากินมาก
ครั้งแรกของ PM แพรวนะครับ
เฮ้ยอันนี้เดี๋ยวจะไป
ครั้งแรกของknyawmupoeนะครับ
เดี๋ยว PM แพรว PM แพรว
<laughs> อัตติแด
เดี๋ยว จะลองไป ทำกิน
เปิด ที่แม่ตั้น
เปิดเลยเหรอเราต้องทำกินเองก่อน
เอ้ย
อ๋อเครื่องมันก็ไม่เยอะเนาะ
ใช่ไม่เยอะง่ายๆ
อืมจากน้ำเหรอ
ตกแต่งใส่กุ้ง
อืมโอ้อันนี้น่ากินมาก
อ่า ไป พร้อมเสิร์ฟพร้อมนั่งพร้อมกินพร้อมทำ
น่ากินมาก
นะเอามาวางไว้บนโต๊ะเลยครับมาวางไว้บนโต๊ะเลยเราจะเอาผัดไทยไข่ดาวผัดไทยหมูสับ
นี่
เฮ้ย
น่ากินมาก
จะมาดูว่าฝีมือที่พี่เอ็มทำอร่อยไหม
แต่มันน่ากินมากทุกคนไม่รู้ว่า
เนี่ย
รสชาติมันจะเป็นยังไง
เดี๋ยวถ้าใครชอบคลิปนี้นะคอมเมนต์มาได้เลยครับเดี๋ยวผมจะพา PMPL ยูทูบเบอร์ชื่อดังไปทำกิจกรรมอย่างอื่นก็ได้มีเมนูเยอะเลยนะครับเดี๋ยว
อ่า ฮะ
<laughs>
เดี๋ยวจะลองชิมดู
ลองดู เป็นไงปรุงก่อนไหมมีน้ำตาล
อืม
เร็วๆเลยของเราอะเร็วๆเนี่ยพี่น้ำหวานดูแล้วหิวแล้วแหละ
อืม อร่อยมาก
เอ๊
จริง
เวอร์หรือเปล่า
ไม่เวอร์
ชมฝีมือตัวเอง
อร่อยมาก
กินก่อนกินก่อน
แล้วก็ทำง่ายด้วยนะทุกคน
ใช่ทำง่ายมากเครื่องปรุงก็มีไม่เยอะครับอย่างที่บอกอ่ะมีไม่เยอะเลย
ทำง่ายมาก ใช่
ใครที่อยากมาฝึกทำก็มาได้นะหรือว่ามาอุดหนุนเราก็ได้เดี๋ยวเราจะเปิดร้านแล้วนะครับวันจันทร์นี้
จริงเหรอว้าที่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวแม่ค้าจะลงมาผัดละอันนี้แค่แม่ค้าถ่ายทอดวิชา
อ๋อ
<laughs> เดี๋ยวแม่ค้ากำลังลงมาละ
จะเปิดร้านที่ไหนคะ
ที่บ้านนี่แหละ
อ๋อ โอเค
สั่งได้นะครับที่ Delivery อ่ะ
อืม
เป็นไง ทำไมช่วงนี้ไม่เห็นทำ YouTube แล้วฮะ ห่างหายไปนานเลยแฟนคลับถามหาเนี่ยฮะ <laughs> มันต้องคิดนานขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs> ฮะ ลองมาผ่าเยี่ย
ช่วงนี้เหรอ
ขายของเป็นแม่ค้า
อืม อืม
<laughs>
ช่อง ที่ห่างหายไปจาก YouTube ใช่ไหม เพราะว่า ช่วงนี้พักผ่อน <laughs> พักผ่อนเดี๋ยวก็จะกลับไปทำแล้วแต่ช่อง PNPL ก็คือไม่ได้ทำแล้วนะคะ
ดูนะพี่น้ำตาเลย
ช่อง PNPL ก็คือไม่ได้ทำแล้ว
อ่า
ถ้าจะทำก็คือจะ ช่อง PNPL อ่ะหยุดไปตั้งนานแล้วนะคะหยุดไปน่าจะได้เป็นปีละแต่ส่วนช่องกะยอมือโผเป็นช่องแบบภาษากะเหรี่ยงอันนั้นก็คือเดี๋ยวก็จะกลับไปทำแล้วค่ะช่วงนี้ก็พักผ่อนนะคะไปทำอย่างอื่นก็คือแบบขายของอะไรแบบนี้นะคะ
โหเป็นแม่ค้าออนไลน์นี่รวยแน่ๆเลยอ่ะฮะ
อ่า
เห็นโพสต์ขายน้ำพริกโอ้โห
แล้วก็ เราก็มีน้ำพริกด้วยนะคะทุกคน
อ่าอย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะ
น้ำพริก น้ำพริกกุ้งแห้ง
มีรสอะไรบ้างอ่ะโอ้พลาดเลยน่าจะลงมาวางไว้ตรงนี้ด้วยเนาะ
ใช่ หมด
หมดแล้วเหรอโอ้ใครดี <laughs>
ถ้าใครจะอุดหนุนก็ ไปติดต่อในเฟซแพลได้นะคะ ใช่
เป็นไหน
เฟซปรัดดาคลองไทย
เอาแล้วเพจล่ะไม่ได้
<laughs> เพจได้ค่ะเพจก็เพียนแพลนะคะ
อ๋อ
ถ้าสมมุติว่าในติ๊ก ใน YouTube อาจจะไม่ค่อยแบบได้เคลื่อนไหวนะคะแต่ก็คือถ้าในเฟซในเพจอะไรแบบนี้ก็คือเล่นปกติ
สุวรรณ
ใช่ค่ะ
ใช่ เอาเรื่องชีวิตส่วนตัวได้ไหมอะความรัก
<laughs> อืม
อ๋อโอเคนะครับ นั่นแหละครับฝากผลงานของน้องแพรวด้วยนะครับเดี๋ยวถ้าใครที่ชอบที่ผม collab กับน้องแพรวหรือว่าไม่ก็แบบอยากให้น้องแพรวกลับไปทำคลิปดูในคอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมจะไปบอกเขาเพราะผมเจอกับเขาบ่อยแต่ว่าไม่มีโอกาสที่แบบมานั่งถ่ายคลิปอันนี้มันเป็นวันหยุดใช่ไหมครับเราก็เลยแบบว่างกันเนี่ยเพราะทุกคนก็มีงานมีการทำมีหนี้มีสินต้องแบก <laughs> มาดูผัดไทยมาถ่ายใกล้ๆผัดไทย อร่อยจริงไหมเนี่ย กินแบบโอ้โหเหมือนทุกทรมานมาก
ไม่ก็เมื่อกี้คุยอยู่ไงก็เลยไม่ได้กิน
นี่ ใครที่อยากให้น้องแพรวกับผมอ่ะทำเมนูอะไรก็บอกมาได้นะครับ
ใช่ค่ะทุกคน
แต่อาจจะไม่ได้เข้าปากเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะไปตกปลาอะไรพวกนั้น
<laughs>
นั่นแหละแต่ก็อาจจะเอาแบบช่วงนี้ก่อนแบบในเมืองบ้างในบ้านบ้างอย่างเงี้ยมันก็จะดู
พอแล้ว ใช่ค่ะ ช่วงนี้แพลก็แบบ ย้ายเข้ามาอยู่ในเมืองนะคะก็เลยแบบคลิปบนดอยอะไรพวกนี้ก็ไม่ค่อยได้ถ่ายค่ะ
ใช่ ถ้าใครที่มาแม่สอดอยากเจอน้องพงน้องแพรวก็หน้าโลตัสก็แวะไปอุ่นหนูแวะไปหาแวะไปเจอได้นะเขาก็จะขายของแถวนั้นแหละ
อืม
นั่นแหละคลิปของเราก็ไม่ได้มีอะไรมากนะเดี๋ยวเราจะทำผัดไทยให้กับพี่น้ำหวานกินต่อแล้วนะครับผมเด้อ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  เดี๋ยวพี่น้ำหวานจะขึ้นเก้าอี้ผ่าเองหรือเปล่าครับ เนี่ย ผ่าไหม
ไม่
ไม่
แพลก็ฝากช่องของ พี่ชายด้วยนะคะตอนนี้คือพี่ก็เริ่มทำแบบช่อง YouTube แล้วนะแล้วก็อีกอย่างก็คือ ตอนนี้ก็คือสถานการณ์แบบ ฝั่งนู้นยังไม่ค่อยดีนะคะถ้าสมมุติว่าสถานการณ์ดีขึ้นแล้วอ่ะ พี่จะไป
อะไร
พี่จะไปเที่ยวฝั่งนู้นใช่ไหม
ใช่
อืม
จะไปเที่ยวที่พระอ่าน
จะไปเที่ยวแล้วก็แบบ
จะไปถ่ายคลิปฝั่งนู้น
คือสถานที่ท่องเที่ยวฝั่งนู้นนี่แบบสวยมากเลยนะ
สวยโอ
สวยแล้วก็เยอะมากทุกคนแต่ก็คือแค่แบบ
้ เกิดเหตุการณ์
คนไทยอาจจะไม่ค่อยแบบ
ใช่คนไทยอาจจะไม่รู้จัก
ได้ไปรีวิวหรือว่า ใช่ แต่ก็รอติดตามนะคะทุกคน
รอติดตามนะ
ใช่ค่ะ
แต่เมื่อไหร่ไม่รู้
<laughs> ใช่
<laughs> ต้องรอให้ฝั่งนู้นเงียบก่อน
ใช่ค่ะ
ถ้าฝั่งนู้นเงียบนี่เจอกันแน่นอนนะครับ เราจะไปบุกฝั่งนู้น โอเคนะครับผม ฝากช่อง YouTube ผมด้วยนะครับผมก็ถ่ายเล่นๆนั่นแหละไม่มีอะไรเยอะหรอกก็ว่างๆก็มาถ่ายคลายเครียดกันเดี๋ยวถ้าฝั่งนู้นมันดีขึ้นผมจะไปบุก ไม่ใช่หรอกผมจะไปถ่ายฝั่งนู้นให้ทุกคนเห็นนะว่าวิวหรือว่ารักกะเหรี่ยงเป็นแบบไหนบ้างเพราะช่วงนี้ผมยังข้ามไปฝั่งนู้นยังไม่ได้นะครับผมฝากติดตามด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ ด้วย